เจ๊ 800 บาทคือถืกแท้เจ๊ มันสิคุ้มบ่ล่ะเจ๊ ลูกน้อยๆ น้อยๆ หนึ่งเด้ท้าว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทสนทนาเมื่อสัก 2 วันก่อนนะคะ เกี่ยวกับท่อแคทตาไลติกคอนเวอร์เตอร์ของรถ Isuzu D-Max Common Rail เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะคะ ซึ่งรถรุ่นเนี้ยนะผลิตตั้งแต่พ.ศ. ใดเนี่ยเจ๊ใหญ่ไทยแคทจำไม่ได้ แต่ที่จำได้ก็คือตั้งแต่เจ๊ใหญ่ไทยแคทเป็นสาวส่ำน้อยส่ำน้อยเนี่ย ก้าวขาขวาลงจากรถโตโยต้าวีโก้ 4 ประตูเนี่ย ก็จะเจอท่อแคทตาไลติกคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้ ตัวเนี้ยเป็นงานหลักกันเลยนะคะ แล้วก็ท่อแคทตาไลติกคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้จะอยู่ติดกับเทอร์โบนะคะ ลักษณะก็จะเป็นตั่งซีเลย มือไม้ของพวกเราจะจับจะบายท่อไอเสียรุ่นเนี้ยนะจะต้องไม่มีแผลนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็บาดทะยักก็จะถามหาพวกเราได้นะ เห็นไหม เห็นไหม รุ่นนี้ก็จะมีน้ำหนักไส้อยู่ที่ 5 ขีด ค่าตัวจะอยู่ที่ 800 บาทนะ กราบงามๆ ค่ะ